ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ค่ะ
ในช่วงกิจกรรม นิทานพาเพลิน วันนี้มาสนุกกับนิทาน
เรื่องกระต่ายไม่กินผักค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะเด็กๆ ไปรับชมและรับฟังกันได้เลยค่ะ
กระต่ายไม่กินผัก หูยาวเจ้ากระต่ายน้อย ตัวกระจ้อยล่อย อ่อนแอสิ้นดี กินแต่ขนมกรุบกรอบ ลูกกวาดก็ชอบ น้ำหวานหลากสี
อร่อยจังเลย อร่อยไหมเพื่อน
ขนมอร่อยมากเลยนะหูยาว
อร่อยจริงๆเลย อร่อยจังเลยเจ้าไก่อร่อยไหมอร่อยอร่อย
หวานจังเลย
แม่ชวนหูยาวทุกวัน มากินผักกัน ลองไหมคนดี กินผักช่วยให้สดใส เติบโตสมวัย เรี่ยวแรงมากมี
หูยาวลูกหูยาว
ขนมอร่อยจังเลย
กลับบ้านมากินผักได้แล้วค่ะหูยาว
ไม่ค่ะคุณแม่ค่ะหนูจะกินขนมไม่เอาผักค่ะไม่เอาผัก
โอ้
ไม่กินผักค่ะไม่กินผัก
โอ้หูยาวผักหล่นหมดเลย
ไม่กินผักค่ะไม่กินผัก ไม่สนไม่สนเราไม่สนเราไปกินขนมดีกว่า
แต่ว่าหูยาวไม่ฟัง แม่ชวนกี่ครั้ง ก็เมินหน้าหนี ร่างกายเลยไม่ยอมโต ตัวเล็กผอมโซ เรี่ยวแรงไม่มี
หูยาวกินผักเลยเร็ว
ไม่ค่ะคุณแม่หนูไม่อยากกินผักค่ะหนูไม่กินผัก
วิ่งเล่นกับเพื่อนแป๊บเดียว หมดแรงหมดเรี่ยว ต้องพักแล้วสิ
มาเร็วหูยาววิ่งเล่นกันหูยาวมาเร็ววิ่งเล่นกันเถอะ
เราไม่ไหวอ่ะเราเหนื่อยจังเลยเราไม่มีแรงเราไม่อยากเล่น
มาเร็ววิ่งเล่นกันมาเร็ว
ไม่เอาเราไม่เล่นเราไม่เล่นเราไม่อยากเล่นเราเหนื่อยจังเลย
เพื่อนๆต่างก็ระอา พากันหนีหน้า
ไม่ไหวไม่ไหว
เพราะเบื่อเต็มที หู ยาวอ่อนแอเกินไป เดี๋ยวเจ็บเดี๋ยวไข้ เป็นนั่นเป็นนี่
โอ้ย เล่นกับหูยาวไม่สนุกเลยหูยาวชอบเหนื่อยง่าย
เราก็ว่าเนาะ
ใช่
ก็เราเหนื่อยอ่ะทำไมต้องว่าเราด้วยเราเหนื่อย
ไม่แข็งแรงเลยหูยาวน่ะ
วันนี้หูยาวปวดท้อง จึงส่งเสียงร้อง แม่จ๋า ช่วยที
โอ้หูยาวลูกเป็นอะไร
แม่จ๋าหนูปวดท้องหนูปวดท้องคุณแม่
หูยาวทำไมปวดท้อง
หนูปวดท้อง หนูไม่รู้หนูปวดท้อง หนูปวดท้องกับคุณแม่ค่ะหนูปวดท้องจริงๆเลย
หูยาวปวดท้องจังเลย แม่จ๋าไม่เคย ปวดมากอย่างนี้ ไหนมาให้แม่ดูหน่อย หูยาวลูกน้อย โอ้ แย่แล้วสิ
หูยาวไหนลูกให้แม่ดูหน่อยสิ
หนูปวดท้องกับคุณแม่ค่ะ
โอ้ แย่แล้วหูยาว
ท้องอืดจนป่องออกมา อย่ามัวชักช้า เดี๋ยวไม่เข้าที รีบไปหาหมอดีกว่า พูดจบรีบพา ไปหาลุงวัว
ไปเร็วไปเร็วหูยาวไปหาหมอดีกว่าเร็วลูก
ค่ะแม่ไปหนูปวดท้อง
ลุงวัวถามไถ่อาการ ตรวจอยู่ไม่นาน ก็ยิ้มใจดี บอกว่าหูยาวคนเก่ง จะต้องรีบเร่ง กินผักแล้วสิ
โอ้หูยาว หนูจะต้องกินผักแล้วนะ ต้องกินผักให้เยอะๆเพื่อที่จะได้ไม่ปวดท้อง
ได้เลยค่ะคุณลุงหมา ต่อไปนี้นะคะหนูจะทานผักทุกวันเลยค่ะจะไม่ปฏิเสธผักเลยนะหนูจะได้หายปวดท้อง
หูยาวรับปากคุณหมอ จะไม่รีรอ กินผักทันที ถึงบ้านแม่เก็บผักกาด ล้างจ สะอาด อ้าว ชิมดูสิ ผักกาดทั้งกรอบทั้งหวาน ลองรับประทาน ดูนะคนดี
นี่หูยาว แม่กลับมาบ้าน รีบหาผักกาดสะอาดสะอาดมาให้หูยาวกินเลย อ่ะ ลองชิมดูสิลูก
อืม อร่อยจริงๆเลยค่ะคุณแม่ค่ะ ผักกาดนี่อร่อยและหวานจังเลยนะคะคุณแม่ค่ะ
หูยาวถูกอกถูกใจ ลองเคี้ยวคำใหญ่ อร่อยดี อร่อยดี
อ๋อ อร่อยจริงๆเลยอร่อยจริงๆเลย
เห็นไหมแม่บอกแล้วว่าอร่อย
แครอทสีส้มแสนสวย ลองกินดูด้วย อร่อยดี อร่อยดี
อ่ะหูยาวแครอทลองชิมดูสิ
อืม อร่อยจริงๆเลยค่ะคุณแม่ค่ะแครอทนี่สีส้มสดใสแล้วอร่อยจริงๆหวานกรอบมากเลยคุณแม่ค่ะอืมอร่อยจริงๆอร่อยดีอร่อยดี
แม่บอกแล้วว่าผักอร่อย
หูยาวกินผักได้แล้ว ตั้งใจแน่ว จากวันนี้ เวลาไม่นานผ่านไป หูยาวสดใส เรี่ยวแรงมากมี
อืมเย้เย้เย้มาเล่นกันเถอะเร็ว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 
เย้เย้เย้มาเล่นกันเถอะไปวิ่งเล่นกัน
เร็วมาเล่นกันเถอะ
ไปวิ่งเล่นกัน
เร็วมาเล่นกันเถอะเร็วเร็วเย้เย้
เย้เย้เย้วิ่งเล่นโอ้ยสนุกจังเลย
จับฉันให้ได้นะจ๊ะจับฉันให้ได้
สนุกจังเล
เร็วเร็วเย้เย้
ย
กินผักช่วยให้สดใส เติบโตสมวัย และขับถ่ายดี
มากิน
และมากินผักกันเถอะ
กันเถอะ เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆกับนิทานกระต่ายไม่กินผักเอ๊ะแล้วครูแป้งกินผักไหมคะ
ตอนแรกครูแป้งก็ไม่ชอบกินผักนะคะ แต่พอไม่กินแล้วร่างกายไม่แข็งแรงครูแป้งก็เลยหันกลับมากินผักค่ะทำให้ร่างกายแข็งแรงค่ะ
โอ้ครูแป้งเก่งจังเลยค่ะแล้วเป็นไงคะเด็กๆเด็กๆอยู่บ้านกินผักเหมือนเจ้ากระต่ายไหมคะ อ๋อมีคนบอกว่ากินผักค่ะไงเด็กๆก็อย่าลืมนะคะกินผักให้ร่างกายแข็งแรงค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะครูแป้งและครูหนูขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเด็กๆ บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
ติดตามผ่านช่องทางด้านล่างนี้ได้นะครับ
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์ Subscribe
และอย่าลืมกดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะคะ
ย